สำหรับวัยทองวันนี้เป็นวันที่ 8 แล้วค่ะ ความเข้มข้นเราจะเพิ่มมากขึ้น ท่านใดที่ยังคิดว่าการลดหน้าท้องเป็นเรื่องยาก ทิ้งความคิดนั้นเอาไปวางไว้ก่อนค่ะ และเรามากระตุ้นระบบเผาผลาญกระตุ้นระบบย่อย ค่อยๆเปิดแล้วปรับสะโพกปรับกระดูกเชิงกรานของเรา แล้วความเชื่อนั้นจะหายไปจากชีวิตของเราเลย ค่อยเป็นแล้วค่อยไปนะคะ เรามาฝึกกัน ฉบับวัยทองมาลุยกันเลยค่ะ พาตัวเองมานั่งนะคะ เริ่มต้นพาตัวเองมานั่งทับส้นเท้ายังคงให้หัวเข่าชิดกันนะ ยืดกล้ามเนื้อหน้าอกค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเอนตัวลงไปแล้ววางมือค่ะ กระดูกสันหลังเป็นเส้นตรงนะ ค่อยๆไป สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเดินมือไปค่ะ ค่อยๆลง พาหน้าท้องอันมโหฬารของเราติดกับต้นขาไปเลย สูดลมหายใจเข้า หายใจออกไปอีก step ที่ 3 ตอนนี้หน้าท้องเขาเริ่มขยี้ไปที่ต้นขาแล้วนะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกพับตัวเองไปคราวนี้พาใบหน้าขนานพื้น 4 แล้วนะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกพาหน้าผากวางลงไปพื้น วางฝ่ามือลงไปเลยค่ะ แล้วค้างท่าอยู่ตรงนี้ ขอพาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด 5 ลมนะคะ เราจะผ่อนคลายร่างกายของเราค่ะ เราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เราจะค่อยๆปรับสมดุลไปที่ฮอร์โมนของเรานะ ท่านี้มีประโยชน์ช่วยคลายคอบ่าไหล่ หลัง หลังล่าง สะโพก แล้วก็กล้ามเนื้อช่วงล่างตั้งแต่ขาลงไปถึงเท้าให้กับเราค่ะ พอเราครบเรียบร้อยแล้ว 5 ลมวางมือทั้งสองข้าง มาข้างหัวเข่าสูดลมหายใจเข้าค่อยๆพาตัวเองขึ้นมาช้าๆค่ะ แล้วหายใจออกพาตัวเองมาอยู่ในท่าคานเข่านะ จัดระเบียบกล้ามเนื้อให้ดีเรื่องนี้สำคัญ เข่าใต้สะโพก มือใต้ไหล่กางมือออกให้กว้างเลย เอาละคอแคทคาวันนี้พาทำ3ชุด สูดลมหายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องลงการหย่อนท้องคือการแอ่นหลัง แล้วหายใจออกโกงหลังโกงสะบักมองไปที่สะดือค่ะ หายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องลงไปเลยจ้ะ หายใจออกโกงหลังโกงสะบักค่ะ หายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องลงไป แล้วหายใจออกโก่งหลังโก่งสะบักมองไปที่สะดือ สูดลมหายใจเข้าพาตัวเองกลับคืนมา เปลี่ยนท่าได้เลยค่ะ ปลายเท้าตั้ง เดินมือกลับคืนมา ยกหัวเข่าขึ้นให้ลอย ยกเข่าขึ้นลอยปุ๊บ ค่อยๆยกแขนขึ้น ค่อยๆยกสะโพกขึ้น ค่อยๆยกสะโพกส่งสะโพกไปหลัง ส่งแขนแนบหูค่ะ ค้างท่ากันขอแค่3ลมนะ 3 2 และ 1 สูดลมหายใจเข้า หายใจออกพามือมาบริเวณหน้าอกค่ะ แล้วค่อยๆบิดตัวขอปรับสมดุลฮอร์โมนกันต่อนะวางข้อศอกอยู่บนหัวเข่าจ้า บิดตัวไปเลย อย่าลืมให้หัวไหล่เราตรงกัน ค้างอยู่ตรงนี้ขอ3ลม ครบ3ลมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พากัน สูดลมหายใจเข้ายกแขนขึ้นไปเหนือศีรษะค่ะ หายใจออกลดมือลงมาไว้ที่บริเวณอกนะ แล้วบิดตัวไปเลยจ้า ค่อยๆนะ บิดไปบิดอกและบิดเอว การบิดอกบิดเอวกระตุ้นระบบเผาผลาญนะ กระตุ้นระบบย่อย เอาล่ะ ครบ3ลมแล้วหายใจเข้าพาตัวเองกลับมาตรงกลาง ส่งแขนขึ้นไป หายใจออกวางมือ เดินมือไปค่ะ แล้ววางเข่าลงไป เท้าราบ นั่งทับส้นเท้า แล้วก็หมอบลงไปชายโพส ขออีก3ลม 3 2 และ 1 เอาละวางมือพาตัวเองขึ้นมา แล้วมาอยู่ในท่าคานเข่าจ้ะที่รักจ๋า เอาละขอแคทเข่าอีก3ลม หายใจเข้ายืดอกคลายแผ่นหลังดันอกให้สุดเลย สุดแขน หายใจออกโก่งให้เยอะม้วนก้นเข้ามา หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่ะ อีก1ลม หายใจเข้ายืดขึ้นไป แล้วหายใจออกค่ะ สูดลมหายใจเข้า พาตัวเองกลับขึ้นมานะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนท่าพาขาทั้งสองข้างมาไว้ข้างหน้าเลย พอมาไว้ข้างหน้ายืดอก ยืดอก ขยับเท้า ปลายเท้าค่อยๆลอยขึ้น ค่อยๆลอยขึ้น ค่อยๆลอยขึ้น มือพาวางกับพื้นนะ แล้วค้างท่าตรงนี้ 3 2 และ 1 วางเท้าลงมาค่ะ ยืดอกส่งแขนขนานกับพื้น พอส่งแขนขนานกับพื้นอีกขอชุดที่2 เอนตัวไปหลัง ยกขาขึ้นให้ลอย ลอยขึ้น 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 งอขาลง ลอยขึ้นไป และงอลงมา ลอยขึ้นไป และงอลงมาวางเท้า ยืดอกฝ่าเท้าประกบ แล้วตีปีกมันเยี่ยมมาก มันเยี่ยมมากเราจะตุ้นระบบเผาผลาญเอาละยืดกล้ามเนื้อหน้าอกค่ะสูดลมหายใจเข้า หายใจออกเอนตัวลงไปพาหน้าอกลงนะ ให้อกลงไปก่อนนะจ๊ะ ยื่นคางเสนอคางออกไปเลย หรือจะใช้คำว่าเสนอหน้าอาจจะไม่ดีสูดลมหายใจเข้า หายใจออกวางศอกติดหัวเข่า แล้วค่อยๆพาตัวเองพาหน้ามองพื้น ใครไหวไปต่อพาคางหาพื้น พาหน้าผากหาพื้นได้เลย ใครไม่ไหวค้างท่าตรงนี้ 3 2 และ 1 เยี่ยมยืดตัวเองขึ้นมา และเก็บหัวเข่ากลับมาคู่กัน วางมือด้านหลังยกสะโพกขึ้น และพาสะโพกไปหาส้นเท้า เปิดเท้าออกให้กว้างนะจ๊ะ พามือมาจ้ะ พามือมาวางข้างหน้า ค่อยๆโด่งสะโพกขึ้นไป มันจะเข้าสองท่าเลยนะ วิธีการที่จะพาตัวเองไปนั่ง chair pose หรือนั่งเก้าอี้แบบไม่มีเก้าอี้หย่อนสะโพกลงมาจ้ะ พอหย่อนสะโพกลงมา มือประกบกันบริเวณหน้าอกเลยจ้ะ และบิดตัว เอาละคราวนี้ขออยู่ตรงนี้ 6 ลมนะจ๊ะ เมื่อสักครู่เราซ้อม คราวนี้เอาจริง 6 5 4 3 2 และ 1 พากลับคืนมา บิดไปอีกข้างหนึ่งเลย วางศอก ยืดอก ดึงมือให้ตรงกับหน้าอกนะ อันนี้สำคัญ ขาอย่าสั่นนะ ล็อกขาไว้ 6 5 4 3 2 และ 1 พามือกลับขึ้นมา วางมือไปที่พื้น ขยับวางหัวเข่า นั่งทับส้นเท้า พาหน้าอกลงค่ะ หย่อนอกลงงอศอกลง หย่อนอกงอศอก ขยับศอก ขยับศอก แล้วขยับท่อนแขน แล้วค่อยๆวางหน้าผากลงไปค่ะ ขอพักนะ พักนะ ขอแค่3ลม 3 2 และ 1 มือวางข้างหัวเข่าสูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมาเหวี่ยงเท้าออกมาเลย ขออีกชุดหนึ่งจ้ะ ขออีกชุดหนึ่งกระตุ้นการเผาผลาญกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้อง เอาละเราจะขึ้นแบบพร้อมกันนะ ขาและแขนส่งขึ้นให้พร้อมกัน ยืดกล้ามเนื้อให้มั่นคงเสร็จเรียบร้อย สูดลมหายใจเข้ายกขายกแขนขึ้น หายใจออกวางขาแขนลงยืดอก สูดลมหายใจเข้ายกขายกแขนขึ้น หายใจออกวางแขนลงยืดอก2แล้ว สูดลมหายใจเข้ายกขายกแขนขึ้น หายใจออกวางเท้าลงแขน จับไปที่หัวเข่าโอ้สนุกมาก3หายใจเข้ายกแขนยกขา ขาตรงเลยทำให้ตรงให้ได้ และหายใจออกวางลงไป4หายใจเข้ายกตัวเองขึ้นมา แล้วหายใจออกวางลงไป5แล้วจ้า หายใจเข้ายกตัวขึ้นไป6แล้วหายใจออกวางลงไปติดใจขอค้างท่าอีกครั้งหนึ่งอ้าวยกขาขึ้นและปล่อยแขนเลยจ้ะ6 5 4 3 2 และ 1 มือช้อนใต้เข่า เก็บขากลับมาคู่กันยืดอกจ้ะ ฝ่าเท้าประกบคราวนี้ใครไหวขยับเท้าเข้ามาให้ใกล้ แล้วตีปีกยืดแผ่นหลังให้ตรง ขอคลายกล้ามเนื้อ คลายกล้ามเนื้อไปที่กล้ามเนื้อสะโพก คลายไปที่กระดูกเชิงกรานของเรานะ เอาละขออีก3ลมจ้า 3 2 และ 1 มันเยี่ยมมาก เอาละเก็บหัวเข่ากลับมาคู่กัน จะพานอนแล้วจ้ะท่าสบายสบายโลคราวนี้ก็ให้ม้วนหลังลงไปนะ ให้ม้วนหลังเลย ม้วนหลังลงไปช้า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 ศีรษะวางพื้น เอาละพอศีรษะวางพื้นเอาหัวเข่าเข้ามากอดจ้ะ กอดเข่าแล้วพักตรงนี้ขอ3ลม 3 2 และ 1 พอพักเสร็จเรียบร้อย วางมือข้างลำตัวส่งขาทั้งสองข้างชี้ขึ้นท้องฟ้า ขอยกตัวขึ้นลงวันนี้ขอพาทำ6ชุดนะจ๊ะ สูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นมือวางพื้น หายใจออกลดตัวเองลงมา หายใจเข้ายกตัวขึ้นไป หายใจออกลงมาจ้ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นไป หายใจออกลงมา หายใจเข้าขึ้นไป ออกลงมาขออีก2ทีหายใจเข้ายกตัวขึ้นไป แล้วหายใจออกลงมา หายใจเข้ายกตัวขึ้นไป แล้วหายใจออกลงมา งอขาให้ได้90หัวเข่ากับสะโพกให้เขาตรงกันเลยนะ กางแขนทั้งสองข้างออก ใครมีพื้นที่กาง ใครไม่มีพื้นที่ งอแขน ถ้ายอมแพ้งอศอกเข้ามา แต่ไม่ยอมสูดลมหายใจเข้า หายใจออกลงไปทางขวาลงลงลงหันหน้ามองซ้าย หายใจเข้ายกขึ้นมา หายใจออกลงไปทางซ้ายหันหน้ามองขวา สูดลมหายใจเข้ายกขึ้นมา หายใจออกลงขวาหันหน้ามองซ้าย หายใจเข้ายกขึ้นมา หายใจออกลงซ้ายหันหน้ามองขวา อีกทีเดียวสูดลมหายใจเข้ายกขึ้นมา หายใจออกลงขวาหันหน้ามองซ้าย โอ้ ขอค้างท่า3ขาลอยนะ 2 และ 1 สูดลมหายใจเข้ายกขึ้นมา หายใจออกลงไปทางซ้ายอย่าให้ถึงพื้นนะ หันหน้าไปทางขวาแล้วค้างท่ากันไป 3 2 และ 1 สูดลมหายใจเข้าพาตัวเองกลับขึ้นมา ฝ่าเท้าประกบวางไปที่พื้นผ่อนคลาย หงายฝ่ามือหลับตาจ้า 3 2และ1ชันเข่าทั้งสองข้างมาจ้า ชันเข่าวางฝ่ามือยกขาชี้ขึ้นไปท้องฟ้าสวยๆชุดที่2ชุดที่2เราจะขึ้นไปแบบค้างท่าหัวไหล่ลอยแขนให้ลอยนะหันฝ่ามือเข้าหากันด้วยสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นคอแขนขึ้นขาให้สวยๆขาใครไปนี่ก็พามือดึงกลับขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมือเอาละค้างท่านับเริ่มใหม่เลย6 5นับ1ใหม่ได้เสมอสำหรับเรา4สาววัยทอง3วันนี้ชุดอลามมาก2และ1มันสวยงามมากมือจับใต้หัวเข่าค่อยๆงอขากลับขึ้นมาแล้วก็มือไปจับที่หัวเข่าโลตัวเองลงนอนจ้ะคราวนี้พามือจับหน้าแข้งนะจะพาหน้าผากหาหัวเข่านะสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นหายใจออกลดตัวเองลง หายใจเข้ายกตัวขึ้น ออกลดลงมา หายใจเข้ายกตัวเองขึ้นมาและหายใจออกลดตัวเองลงมา วางเท้าจ้า มือทั้งสองข้างวางข้างลำตัว เท้าให้ใกล้กับสะโพกนะขยับเข้ามานะช้าๆอย่าเพิ่งรีบเหนื่อยกำลังกระตุ้นเลยปล่อยลมหายใจออกให้หมดแล้วเก่งไปที่ท้อง หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นขึ้นขึ้นแล้วขยับหัวไหล่เลยนะวันนี้พามือมาประสานกันด้านหลัง พามือประสานกันด้านหลังขยับให้อยู่บนไหล่เราบีบก้นบีบต้นขาบีบหัวเข่าให้เขาชิดกันค้างท่า6 5หลับตาได้หรือสายตาจะมองที่ท้องได้4 3 2และ1ปล่อยมือออกจากกันก่อนปล่อยแขนปล่อยไหล่ออกมาค่อยๆวางกระดูกลงทีละข้อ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 จนถึงสะโพกฝ่าเท้าประกบกันแล้วง่ายฝ่ามือผ่อนคลายขออยู่ตรงนี้3 2และ1ชันเข่าขึ้นมาขออีก1ชุดค่ะชันเข่าขึ้นมาคราวนี้วางมือนะ เก็บเท้าเข้ามาให้ใกล้กันเมื่อวานนี้เราแบบงอใช่ไหมวันนี้ยังคงงออยู่นะตอนขึ้นแบบงอนะปล่อยลมหายใจออกให้หมดเกร็งไปที่ท้องสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นไปขยับข้อศอกขยับหัวไหล่แล้วค่อยๆเหยียดขา3 2และ1งอขา ขยับไหล่วางสะโพกวางหลังวางเท้า ขาซ้ายขึ้นบ้าง ปล่อยลมหายใจออกเกร็งท้อง หายใจเข้ายกขึ้นขยับไหล่แล้วขยับขา3 2และ1เก็บขางอปล่อยไหล่ วางหลัง วางขา เอาละชุดที่2พาทำ3ชุดนะ ปล่อยลมหายใจออก หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นแล้วขยับไหล่ ขยับขา3 2และ1งอขาขยับไหล่วางหลังวางขา ยกซ้ายเลยปล่อยลมออก หายใจเข้ายกขึ้นจัดไหล่ จัดขา3 2และ1พับขางอลงมา ปล่อยไหล่ปล่อยหลัง วางขาชุดที่3จ้า ปล่อยลมออกเก่งที่ท้อง หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นพร้อมขาขยับไหล่ ส่งขา3 2และ1งอขาปล่อยไหล่ วางหลังวางขาอีกทีเดียวที่รักอีกทีเดียวปล่อยลมออกเกร็งท้อง หายใจเข้ายกขาขึ้นยกสะโพกขึ้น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 ขยับไหล่ แล้วก็ขยับขาตรง3 2และ1งอขาลงมาปล่อยไหล่วางหลังวางขาฝ่าเท้าประกบมือวางที่ต้นขาแล้วตีปีก3 2และ1ปล่อยเท้าเหยียดยาวทั้งสองข้างค่ะเปิดเท้าออกให้กว้างหงายฝ่ามือค่ะแล้วอยู่กับลมหายใจของเราค่ะสามารถพักตรงนี้3นาที5นาทีหรือ10นาทีตามที่ร่างกายของเราต้องการเลยนะคะถ้ารู้สึกตัวดีขึ้นแล้วค่อยพาตัวเองขึ้นมานั่งนะ เอาละเวลาเราจะลุกขึ้นนั่งค่ะเท้าทั้งสองข้างประกบกัน แขนทั้งสองข้างประกบกันเหยียดขึ้นเหนือศีรษะค่ะชันเข่าขึ้นมา ตะแคงตัวค่ะหัวหนุนแขน นอนตรงนี้3ลมนะพอครบ3ลมออกแรงดันที่มือสูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมาตอนขึ้นมาหลับตาให้ตลอดได้ยิ่งดีแล้วขยับสะโพกค่ะ ขาซ้ายอยู่ข้างในแล้วขาขวาอยู่ข้างนอกยืดแผ่นหลังให้ตรงหงายมือทั้งสองข้างวางบนหัวเข่าของเราค่ะเราจะปล่อยลมหายใจเพื่อคลายพลังงานของเรานะสูดลมหายใจเข้าลึกจมูกค่ะ ออกเป่าปาก หายใจเข้าจมูก ออกเป่าปาก หายใจเข้าจมูก ออกเป่าปาก ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ขอบคุณที่เราดูแลตัวเอง และขอบคุณที่มาลดหน้าท้องด้วยกันสำหรับวัยทอง ฝึกแล้วร่างกายตอบสนองอย่างไรบ้าง แจ้งกันบ้างนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า นามัสเตค่ะ